Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2022 ซีรีส์ การอธิษฐานร่วมกันในชุมชน วันที่ 5 ร่วมอธิษฐานเพื่อพันธกิจ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานในภาพส่วนตัวหรือร่วมกับชุมชน ชีวิตแห่งการอธิษฐานจะนำเราไปสู่การใคร่ครวญชีวิต ชีวิตของมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความปรารถนา และความรู้สึกอันสลับซับซ้อนมากมายอีกหลากหลายสิ่ง เราจึงต้องเข้ามาร้องทูลต่อพระเจ้า ผ่านการอธิษฐาน นี่เป็นวิธีการที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้แล้ว แต่หากเราให้ความต้องการเหล่านี้เป็นจุดประสงค์หลักในการอธิษฐานของเรา เราก็กำลังพลาดบางสิ่งที่สำคัญไป ในพระธรรมกิจการบทที่ 4 เปโตรและยอห์นถูกจับขังคุก เนื่องจากทั้งสองประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ในที่สาธารณะ เมื่อได้รับการปล่อยตัวในวันถัดมา ทั้งสองไปรวมตัวกับสาวกของพระเยซูคนอื่นๆในเมือง หลังจากเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้พวกสาวกฟังแล้ว พวกเขาก็ตอบสนองด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน กิจการ 4 ข้อ 23-31 เมื่อได้รับการปล่อยตัวแล้ว ท่านทั้งสองจึงไปหาพวกพ้องเล่าเรื่องทั้งหมดที่พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกผู้ใหญ่พูดกับพวกท่าน เมื่อเขาทั้งหลายฟังแล้ว ก็ร่วมใจกันเปล่งเสียงทูลพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์เจ้านาย พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทะเล และสรรพสิ่งที่มีอยู่ในที่เหล่านั้น พระองค์ตรัสไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยปากของดาวิดบรรพบุรุษของเราผู้รับใช้ของพระองค์ว่า ทำไมคนต่างชาติจึงหยิ่งยโส และชนชาติทั้งหลายปองร้ายกัน แต่ไม่เป็นผล บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตัวขึ้น และนักปกครองชุมนุมกันต่อสู้พระเจ้าและผู้รับการเจิมตั้งของพระองค์ ความจริงในเมืองนี้ทั้งเฮโรดและปอนทิอัสปิลาตกับพวกต่างชาติและชนชาติอิสราเอลร่วมชุมนุมกันต่อสู้พระเยซูผู้รับใช้บริสุทธิ์ของพระองค์ซึ่งทรงเจิมไว้แล้ว พวกเขาทำสิ่งสารพัดตามที่พระหัตถ์และพระดำริของพระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า บัดนี้พระองค์เจ้าข้าขอทอดพระเนตรการข่มขู่ของพวกเขาและทรงให้บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์กล่าวถ้อยคำของพระองค์ด้วยใจกล้าในเวลาที่พระองค์ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกรักษาโรคและโปรดให้หมายสำคัญกับการอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยพระนามของพระเยซูผู้รับใช้บริสุทธิ์ของพระองค์เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานแล้วที่ซึ่งพวกเขาประชุมอยู่นั้นก็หวั่นไหวแล้วพวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และกล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ สิ่งที่พวกสาวกอธิษฐานขอจากพระเจ้าก็คือพวกเขาอธิษฐานให้พระเจ้าเพิ่มพูนความกล้าหาญและเสริมกำลังให้กับพวกเขาในการทำภารกิจต่อไปเพราะเพียง1วันก่อนหน้านี้จำนวนผู้เชื่อได้เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากผู้คนจำนวนมากได้ยินและตอบสนองต่อข่าวประเสริฐของพระเยซูและบัดนี้พวกเขาอธิษฐานขอความกล้าหาญที่มากขึ้นอีกผลจากการอธิษฐานทำให้บริเวณที่พวกเขาอธิษฐานอยู่นั้นสั่นสะเทือนและพวกสาวกก็ออกไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด เราเห็นเรื่องราวแบบเดียวกันนี้ในพระธรรมโรมบทที่ 15 เปาโลวิงวอนให้คริสเตียนในกรุงโรม ร่วมอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยใจกระตือรือร้นเพื่อข้าพเจ้า เปาโลอธิบายถึงการร่วมมือกันในพันธกิจของพระคริสต์อันแท้จริงและภาพของงานที่เขากำลังสื่อถึงคือการอธิษฐาน เปาโลขอให้เหล่าคริสเตียนในคริสตจักรกรุงโรมอธิษฐานเพื่อพันธกิจของเขา โรม 15 ข้อ 30 ถึง 33 พี่น้องทั้งหลายโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและโดยความรักของพระวิญญาณข้าพเจ้าวิงวอนขอให้ท่านร่วมอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยใจกระตือรือร้นเพื่อข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าจะพ้นจากมือของคนในแคว้นยูเดียที่ไม่เชื่อและเพื่อพันธกิจซึ่งข้าพเจ้าทำที่กรุงเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอใจของธรรมิกชนเพื่อข้าพเจ้าจะได้มาหาท่านตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีและมีความชื่นบานที่ได้พบท่านขอพระเจ้าแห่งสันติสุขสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนอาเมน ขณะที่เราร่วมมือกันแสวงหาและทำพันธกิจที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับคริสตจักรและชุมชนของเราสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการอธิษฐานร่วมกันในชุมชนคริสตจักรยุคแรกเริ่มคงไม่อาจดำเนินต่อไปได้เลยหากปราศจากการอธิษฐานร่วมกันในชุมชนและพวกเขาในยุคนี้ก็ไม่ต่างกัน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีพันธกิจใดที่พระเจ้าทรงมอบไว้ในมือของเรา พันธกิจหรืองานรับใช้ใดที่พระเจ้าทรงเร้าใจให้เกิดขึ้นในชุมชนของเรา เราจะรวบรวมผู้คนในชุมชนที่เราร่วมรับใช้ด้วยกัน มาอธิษฐานเพื่อพันธกิจของพระเจ้าให้เกิดผลขึ้นในพื้นที่ของเราได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระเจ้าของพันธกิจและงานรับใช้ของเรา เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงนำหน้าเราเสมอในทุกที่ที่เราก้าวไป ขอทรงนำเราให้ห่างจากความเย่อหยิ่งที่คิดว่ากำลังของเราก็เพียงพอที่จะทำสิ่งต่างๆได้ แต่ขอช่วยให้ใจของเราถ่อมลง และรู้ว่าพระองค์ผู้เดียวที่เป็นเจ้าของชีวิตและทุกความสามารถที่เรามี ขอให้หัวใจแห่งการอธิษฐานในชุมชนเกิดขึ้นในเราและคริสตจักร เพื่อเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ร่วมกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน